ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนที่ยี่สิบสามนี้ ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบัน คำว่าพระโสดาบัน แปลว่าผู้เข้าถึงกระแสผ่าน นี่ปัญหาก็มีว่าพูดมาแล้วทั้งยี่สิบตอนเศษ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาสามประการได้ ก็มีบรรลุมรรคผลได้สองประการคือหนึ่งพระโสดาบัน สองสกิทาคามี หากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้อง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนั้น ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดสัญญาสามประการได้ แต่ว่าพระสกิทาคามี บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง ถ้าก็จะว่ากันไปถึงจริยาจริงๆพระโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกัน แต่ว่าการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสกิทาคามี เพราะว่าท่านสกิทาคามีนี้มีอารมณ์ละเอียดมาก เอาไว้พูดกันทีหลัง ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ของพระโสดาบันก่อน หรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน คำว่าองค์ในที่นี้ อาตมาขอแปลว่าอารมณ์ คือได้คนที่จะเป็นพระโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ สองเคารพพระธรรม สามเคารพพระอริยสงฆ์ ทั้งสามประจักษ์ประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมก็ดี พระอริยสงฆ์ก็ดี ไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ แล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาทะ ภาษาทะนี่แปลว่าความเลื่อมใส ทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมาก ตัวอย่างบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ ก็มีท่านสุปปพุทธกุฏิเป็นต้น แต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นพระโสดาบัน ก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกัน แต่ว่าท่านสุปาพุทธกุฏิแสดงออกชัดเจนมาก อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบ สำหรับท่านสุปาพุทธกุฏินี่มีอาการทดสอบจากพระอินทร์ เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดที่หนึ่ง ที่อาตมาพูดแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้หนังสือมากลาง จำสถานที่ไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าเทศที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มาก ท่านสุปปพุทธกุฏิ ท่านเป็นโรคเรื้อน และก็เป็นขอทาน ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจารณาดู ว่าคนขอทานก็ดี แถมเป็นโรคเรื้อนด้วย เห็นเป็นบรรดาประชาชนผู้ร่างกายปกติ หรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกัน เราจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหม ก็ขอตอบด้วยความจริงใจของอาตมาเอง ว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้ อายเขาเกรงบารมีของเขา บารมีคือความดีด้วยความร่ำรวย เขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุปปพุทธกุฏิเป็นโรคเรื้อนด้วย โรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจ ก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขา เป็นอนุว่าท่านสุปปพุทธกุฏิ เดินไปเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ แล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศน์อยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดา เรื่องการศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเลือกฐานะในการโปรด เธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศน์ ทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษ คนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบ เอาม่านบังสักสิบชั้นยี่สิบชั้นนั่งกันฝานั่งหลังเขา ก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้ว เสียงขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะถึงเขาเสมอ และก็มีความชัดเจนแจ่มใส ท่านสุปปพุทธโกฏินี่ก็เช่นเดียวกัน ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าไม่ได้นั่งไกลแสนไกลจากคนอื่น แต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในพระธรรมเทศนา ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศโปรด ความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่านั่งฟังกันเฉยๆเดี๋ยวฟังแต่เรื่อง ท่านที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบ บรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วย เสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตาม ใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ดีหรือไม่ดี ถ้าดีเราขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านสุปปพุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบ ก็ปรากฏว่าท่านบรรลุพระโสดาบัน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็เสด็จกลับ แล้วก็ บรรดาประชาชนก็กลับ ท่านสุปปพุทธกุฏิก็กลับ กลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตนอาศัยอยู่ ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครู มีปีติคือความอิ่มใจมาก ที่ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทาน และก็เป็นโรคเรื้อน แต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นพระโสดาบัน ท่านจะดีใจมาก จึงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ ตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทันที แต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ ซึ่งลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ ตอนนั้นเห็นจะเป็นตัวเขียวๆ เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินทร์ตัวเขียว พระอินทร์ก็ถามว่าสุปปพุทธกุฏิ ถ้าพูดภาษาไทย ก็ต้องเรียกว่าท่านสุปปพุทธะหรือเธอสุปปพุทธะขี้เรือน กุฏินี่ก็แปลว่าโรคเรื้อน ว่าสุปปพุทธกุฏิหรือท่านสุปปพุทธะขี้เรือน เวลานี้เธอจะไปไหน อาตมาใช้ศัพท์ผิดไปนิด คำว่าเธอก็ต้องไม่ไม่ไม่ใช่ท่านก็ไม่เป็นไร สุปาพุทธกุฏิก็กราบบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอินทร์ท่านถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไง ท่านก็บอกว่าวานนี้เราฟังเทศน์เราได้เป็นพระโสดาบัน วันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ พระอินทร์ก็ท่านก็พิสูจน์กำลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป็นพระโสดาบัน เวลานั้นท่านเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน ก็ทราบบุคคลพระโสที่เป็นพระโสดาบันว่ามีกำลังใจแบบไหน จึงบอกว่าสุปปพุทธกุฏิ หนึ่งเธอเป็นโรคเรื้อน สองเป็นขอทานยากจน ถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตาม เราจะบันดาลให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อน จะบันดาลทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐี ท่านสุปปพุทธะก็ถามว่าจะพูดยังไง ท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้ พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรม พระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอ ถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบันดาลให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสะสวย แล้วก็จะบันดาลทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไรก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมด พอพูดจบท่านสุปปพุทธโกฏิก็ชี้หน้า ว่าพระอินทร์ถอยจงถอยไป การกล่าวคำอย่างนั้นไม่มีสำหรับเรา เรามีความเชื่อเรามีความเลื่อมใสในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์แน่นอน ที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจน สำหรับโลกิยทรัพย์เราจนจริง แต่เรามีความอุดมสมบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์คือคุณธรรม เธอท่านจึงถอยไปเท่านี้ พอพระอินทร์ท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นพระโสดาบันแน่ท่านก็หลีกไป เดี๋ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นการเปรียบเทียบของการกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าการที่ได้ฟังเทศมาแล้วก็ดี และเคยอ่านหนังสือเรื่องหนีนรกก็ดีกำลังใจของท่านมีความมั่นคงแบบสุปาพุทธกุฏิไหม สำหรับพระสงฆ์บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องเลือก ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันและจะเลื่อมใสพระห่มพระเหลืองเสมอไป มีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดี ตัวอย่างภิกษุชาวโกสัมพี ทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟัง พรรษานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นหลีกไปเสียไปป่านิรยกะ ไปโปรดช้างนิรยกะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ชาวบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ที่หลีกไปเพราะพระทะเลาะกัน ในเมืองนั้นท่านบอกว่ามีพระอริยเจ้า ที่เป็นฆราวาสที่เป็นชาวบ้านนะ ชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคา นับจำนวนแสนคน ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาตรให้พระพวกนั้นกินเลย พระพวกนั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอริยอริยเจ้าเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระอริยะย่อมมีความฉลาด ไม่ใช้ศัพท์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ยังไงยังไงก็เกรงใจผ้าเหลืองอย่างนี้มันไม่ถูก คือรวมความว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ คล้ายกับสุปะเหมือนกับสุปะพุทธกุฏิทุกคน ตอนนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ดูกำลังใจของท่าน แต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะ เอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้าน ในเมืองโกสัมพี ดูว่าถ้าดีสมควรเราก็ยอมรับนับถือ ถ้าเห็นว่าดีไม่สมควรก็ ไม่ต้องให้อะไรกินเลย แบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีก็แล้วกัน และต่อไปตามองค์ตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นพระโสดาบัน ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่ว่าอาตมาพิจารณาแล้ว ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันคือพระอริยเจ้าเบื้องต้น ไม่ทรงแต่ศีลห้าอย่างเดียว คือหมายความมีกำหนดสิบเข้าครอบงำด้วย คือว่ากำหนดสิบนี้มีกันในกำลังใจของท่านด้วย จะเห็นว่าคนที่เป็นพระโสดาบัน อย่างนวิสาขาก็ดี อย่างใครก็ตามเถอะ มีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่ง หมายความว่าพระเจ้าจะมีความอดอยากประการใดก็ตามที ถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เกินวิสัยให้อย่างนั้น นั่นตามพระวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบังคับพระ ว่าถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามขอของใช้ จากท่านที่เป็นพระเสขบุคคล หรือในตระกูลที่เป็นพระเสขบุคคล คำว่าเสขะที่บรรดาท่านพุทธบริษัท แปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่ อาเสขะแปลว่าไม่มีการศึกษาแล้ว เช่นคำว่าเสขะก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบัน และพระสกิทาคามีและพระอนาคามี อย่างนี้เรียกว่าพระเสขะบุคคล ถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขะบุคคล คือไม่ต้องตัดกิเลสต่อไปกิเลสหมดแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าตระกูลที่เป็นพระโสดาบัน บรรเทาความโลภ การบรรเทาความโลภในบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไหร่ จิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ ความโลภนี่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม อารมณ์นี้ไม่มีตั้งแต่เบื้องต้นของพระโสดาบัน เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ ความโลภคำว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะ เพราะคำว่า แต่ว่าเราเฉพาะโลภ โลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่มีในพระโสดาบันแน่ แต่ว่าการต้องการความร่ำรวยในทรัพย์สินยังมีอยู่ แต่ว่าการร่ำรวยด้วยสัมมาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หากินด้วยความสุจริตด้วยประการทั้งปวงยังมีอยู่สำหรับพระโสดาบัน อาการอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่าน จะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงศีลห้านั้นไม่ถูก ถึงแม้บาลีบางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่ศีลห้าโดยเฉพาะก็ตาม อันนี้ความมั่นคงของท่านมีแน่การรักษาศีลห้า แต่ว่าโสดาบันไม่มีเฉพาะศีลห้าแน่ ในศีลห้ามีบอกว่าอทินนาทานนาเวรมณี เราจะงดเว้นไม่ยึดถือเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมการงดเว้นเฉยๆอารมณ์ก็ยังหนักอยู่ นี่สำหรับตระกูลที่เป็นพระโสดาบันมีความมั่นคงในทานบารมี จะเห็นว่าทุกคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยไม่มีอาการหวงด้านบุญกุศล แม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้ นี่เป็นข้อหนึ่ง ที่จะพิจารณาได้ว่าพระโสดาบันก็มีกำหนดสิบข้อ ที่เรียกว่ามโนกรรมข้อที่หนึ่ง เข้าไปประสานอยู่อย่างมาก และอีกรายการหนึ่งสำหรับพระโสดาบันจะเห็นได้ชัด พระโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาความโกรธ แต่อาจจะบรรเทาความโกรธน้อยกว่าพระสกิทาคามี คนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพิจารณากันได้จากอารมณ์ ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสูจน์กำลังใจของท่านเอง เพราะอาตมาน่ะสงสัย ว่าเวลานี้หลังจากกึ่งพุทธกาลมาแล้ว บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความแกล้วกล้าในการบำเพ็ญกุศลกันมาก ไม่ใช่ว่าจะทำบุญเฉพาะวัดท่าซุงไม่ใช่อย่างนั้น หลังจากกึ่งพุทธกาลแล้วหลายปี อาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพระกรรมฐาน ก่อนหน้านั้นหลายปี ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดี ถึงวาระสำคัญวันของพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าพระองค์ใดที่มีความดีควรที่จะยอมรับนับถือได้ ท่านก็ไปกันเป็นตับเรียกว่ารถเป็นสิบสิบคันไปรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จำกัด การทอดกฐินการทอดผ้าป่า ในการก่อนไม่มีการสู้ซ่ามากมายอย่างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปกันหนัก และก็บรรดาที่วัดไหนมีการจะสอนพระกรรมฐาน ท่านก็ไปขนาดหนัก ที่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐาน แต่ละวัดไม่ขาดคนที่เจริญพระกรรมฐาน ถ้าเป็นวันสำคัญวัดไม่พอจะบรรจุคน นี่กำลังใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่าน ที่จะเข้าไปถึงพระโสดาบันสกิทาคามีคงมีไม่น้อย แต่ว่ามีบางท่านนี่อาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันนั้นเป็นยังไง อาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมีหลายคนที่มาหาอาตมา ถามเรื่องปฏิปทาของท่านเห็นความนิ่มนวลของจิต มีความ เยือกเย็นของอารมณ์ ก็ชักสงสัยว่าท่านผู้นี้หนึ่งไม่ลืมความตาย สองมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง สามมีศีลห้าบริสุทธิ์จริง แล้วก็สี่มีอารมณ์กำหนดสิบเข้ามาแทรกใจอยู่มาก ถ้ามีความเห็นถูกคือไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขั้นลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรงๆในที่สุดก็รับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้น ที่ท่านรับแต่ท่านไม่รับอาตมาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นพระโสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้น คุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงว่าความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหม พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์คงจะยอมรับนับถือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นี่มันตรงไป เรียกว่าเรียบเคียงไปให้เจ้าของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัว แต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่ อาตมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่ มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี้ฉลาดทั้งหมด คนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้ คนที่ยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาด แต่ความจนและความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจำเป็น พูดไปก็มากเวลามันลามันใกล้จะหมด ในที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริง นี่สำหรับบุคคลผู้เข้าเขตพระโสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัท พิจารณากำลังใจตามนี้นะ คนที่เข้าเขตของพระโสดาบันอันดับแรกย่างเข้าสู่โคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูญาณนี่จิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ เหมือนกับลำรางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน้นจะฝั่งโน้น ยังจะถือว่าเป็นพระโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้ เป็นโลกิยะผู้ทรงฌานเฉยๆก็ไม่ถูก ระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกุตระ ท่านเรียกว่าโคตรภูญาณ ตอนนี้กำลังใจจะรักพระนิพพานอย่างยิ่ง คือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้เป็นโคตรภูญาณ หลังจากนั้นเมื่ออารมณ์เข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมา นั่นมีความรู้สึกในด้านความโลภ ความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดของคนอื่นใดไม่มีอีกแล้ว จิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรม แล้วก็ประการที่สองกำลังของความโกรธ ความโกรธที่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมาก ความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามาก แล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิม แล้วก็หายเร็ว ต่อมากำลังของความหลง ในความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในพระโสดาบันอยู่บ้าง แต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าจิตใจมีอารมณ์ทรงตัว ถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามคือได้ทิพยจักขุญาณ เวลานั้นความเป็นทิพย์ของท่านมาก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพพระนิพพานเลย เห็นเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรหม พอจิตเข้าถึงโคตรภูญาณจะสามารถเห็นนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสมาก สำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพพานได้ อย่างเก่งก็ไปถึงพรหมชั้นที่สิบหกหรือรูปพรหม พอกำลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตพระนิพพานได้สบาย แล้วก็สำหรับท่านที่บอกว่านิพพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนา ถ้ากิเลสหนามันบังใจจิตสกปรกไม่สามารถจะไปได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่าน เวลานี้มองดูเส้นของนาฬิกาบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี